วันนี้ก็จะได้นำ วิธีคิดแบบ พระอริยเจ้าเมื่อคราวประสบภัยก็คือเล่าเรื่อง นางสามาวดี นะซึ่งเป็นพระอริยสาวกในพระพุทธศาสนา นางสามาวดี เป็นเมีย อัครมเหสี แล้วก็มีเรื่องอิจฉาริษยากัน นะ กับพระ นางมาคันธิยาซึ่งเป็นมหามเหสีคนที่สาม นะธรรมดา ผู้หญิงนะ เมื่อไม่รู้จักข่มใจข่มความโกรธตัวเองก็อยากเป็นใหญ่ นะอยาก อยากเป็นใหญ่นะก็หรือว่าสามีไปรัก ผู้หญิงอื่นยอมไม่ได้ กิเลสตัวนี้เขาเรียกว่าริษยา บางครั้งก็ ตรอมใจตายไอ้เรื่องริษยาเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ ในยุคนี้สมัยนี้ นะก็มีมานานแล้ว นะ อดีตนับไม่ถ้วนก็เกิดขึ้นแล้วนะอนาคตก็จะมีก็คือกิเลส ตัวนี้ก็คือ อิสาธรรมชาติที่ไม่ชื่นชมยินดีในคุณงามความดีของคนอื่นในสมบัติของคนอื่น เห็นเขาได้รับการยกย่องมากกว่าก็ริษยาเห็นเขามีลาภมากกว่าก็ริษยาเห็นเขาสวยกว่ารวยกว่าก็เกิดริษยาอันนี้เป็น กิเลสที่ ที่เรียกว่าริษยาจริงๆกิเลสตัวเนี้ยเป็นกิเลสประจำชาติไทยนะ นะคนไทยไม่ไกลเลย จากกิเลสตัวนี้ทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็เกิดจากริษยานั่นเองอ้างเหตุอ้างผลแต่จริงๆสมุฏฐานจริงๆก็มาจากคำว่าริษยานั่นเอง นะไม่ชื่นชมไม่อนุโมทนา ใน สมบัติหรือคุณงามความดีของคนอื่น เรื่องที่จะนำมาเสนอเกี่ยวกับนางสามาวดีก็คือนางในข่าวที่นางโดนประทุษร้าย นะ ด้วยการประทุษร้าย ถึงกับเผาให้ตายนะซึ่ง การที่นางได้รับ ได้รับทุกขเวทนาหรือว่าได้รับการเผาได้รับ โดนการกระทำมันโหดร้ายนี้ ถ้าพูดเหตุไกล นะก็คือเพราะผลแห่งกรรมในอดีตที่นางเคยไปเผาพระปัจเจกพุทธเจ้า นะ ไว้แต่ถ้าพูดเหตุในปัจจุบันก็เกิดจากความอิจฉาริษยา ของสตรี นะก็คือของพระราชา ใน ที่มีเมียสามคนนะก็เลยเกิดความอิจฉาริษยากัน อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ปรารภขึ้นแล้วก็ ใน ใน ในขณะที่นางกำลังจะโดนเผาตายเนี่ยมันมีจุดสำคัญอย่างหนึ่งที่อาตมาจะนำเสนอก็คือวิธีคิด ของสัตบุรุษทั้งหลาย นะสัตบุรุษทั้งหลาย เวลาใกล้ตายเขาก็ไม่ทิ้งศีลทิ้งธรรม และวิธีคิดของเขาคิดยังไง ท่านคิดว่าการที่เราจะมานับอัตภาพซึ่งถูกไฟเผาอย่างนี้ ผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารอันมีที่สุดไม่ปรากฏ แม้ญาณของพระพุทธเจ้าก็นับไม่ได้โดยง่าย อขออภัยด้วยนะถ่านหมด นะแบตหมด เพราะฉะนั้นการเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏ นะ ยาวนานนับภพนับชาติไม่ได้ นะแค่การตาย ที่ถูกด้วยไฟไหม้นะเป็นเรื่องที่ เล็กน้อยเพราะชาติก่อนก็เคยตายมาไม่รู้จบรู้สิ้น นะขอท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดนะ คำคำเดียวเนี่ยโยมลึกซึ้งเราหัดคิดอย่างนี้บ้างนะ เวลาที่เราเจอภัย เช่นเราอาจจะตายด้วยโรคโควิดอย่างนี้ไม่ได้แช่งใครนะ เราก็คิดว่าการที่เราตายด้วย ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ นับภพนับชาติไม่ได้แล้ว นะเพราะสังสารวัฏยาวนานมากมาย หรือประมาณ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่ฟังนะวิธีคิดของ นางสามาวดีซึ่งเป็นผู้เลิศทางการเจริญเมตตา นางสามาวดีนั้น ถึงนางจะโดน ถูกประทุษร้ายอย่างนั้นนางก็มีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่เมตตา จิต นะให้แก่ ผู้ที่ประทุษร้าย ผู้ที่ทำ กิจเช่นนี้นะ นะพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายประชุมกันด้วยเรื่องอะไรก็เล่าถึงเรื่องนาง ว่าภิกษุทั้งหลาย คนเราใดประมาทแล้วคนเหล่านั้นแม้อยู่ตั้งร้อยปีชีวิตชื่อว่าตายแล้วโดยแท้คนเหล่าใดไม่ประมาทแล้วคนเหล่านั้นแม้ตายแล้ว ก็ชื่อว่ายังคงเป็นอยู่เพราะฉะนั้นนางมาคันธยาจะอยู่ก็ตามตายก็ตามชื่อว่าตายแล้วหญิงห้าร้อยมีนางสามาวดีเป็นประมุข แม้ตายแล้วก็ชื่อว่าเป็นอยู่นั่นเทียวภิกษุทั้งหลายเพราะว่าผู้ไม่ประมาทแล้ว ชื่อว่าย่อมไม่ตายดังนี้ อันนี้เป็น ใจความเป็นเรื่องเล่า นะที่เกี่ยวข้องกับคาถาเกี่ยวกับความไม่ประมาทโดยยก บุคคลหนึ่งคือนางมาคันธิยาที่ ประทุษร้ายต่อนางสามาวดีฆ่ากันตายว่างั้นเถอะ นะแล้วก็ นางมาคันธิยาก็ โดนกรรมแล้วก็โดน เผาไฟตายเหมือนกัน ส่วนนางสามาวดีก็ตายด้วยกรรมของตนเองนะบุคคลที่ประกอบกุศลเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้า บอกว่าบุคคลนี้เป็นผู้ไม่ประมาท ถึงตายแล้วก็ก็เหมือนไม่ตาย นะ ส่วนบุคคลผู้ประมาทนะถึงมีชีวิตก็เหมือนคนตายแล้ว คอยวันที่จะไปรับกรรมแค่นั้นเอง อันนี้คือใจความของคาถาแล้วก็ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะเมื่อวานได้พูดถึงสติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นใจความของความไม่ประมาท นะ วันนี้ก็นำเสนออีกก็ได้ นะก็คือ การที่เป็นผู้อยู่ไม่ปราศจากสติ หรือไม่ปราศจากกุศลธรรมทั้งหลายชีวิตเป็นไปดูด้วยกุศล บางทีกุศลไม่เกิดนะก็มีวิธีการสมาทานให้เกิดกุศลฝึกหัดขัดเกลาที่จะทำให้กุศลเกิดขึ้น นะอย่างทานอย่างเงี้ยนะฝึกหัดขัดเกลาที่จะให้ ให้จนพัฒนาเป็นสัปริสทานนะเป็นสุนทรทาน นะทำบุญสุนทานเนี่ยนะภาษาไทยก็คือสุนทรทานทำทานประเภทดีเยี่ยมเป็นทานของสัตบุรุษให้พัฒนาศีลนะให้เกิดปีติปราโมทย์ให้แก่ตนเองได้พัฒนา ภาวนานะการที่เราพัฒนาตนเองเช่นนี้ชื่อว่าได้ทำการ สร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง ได้นะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความ ไม่ประมาทนะ วันนี้เครื่องติดติดขัดขัดเยอะ วันนี้ไป เยี่ยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาลีนะก็เป็นงานสามีจิกรรมประจำปีนะท่านก็ทำประโยชน์มาเยอะ ลูกศิษย์ลูกหาก็เลย ร่วมไปกราบไปไหว้ก็เลยไปร่วมท่าน ในฐานะเคยทำงานร่วมกัน ในการช่วยเผยแผ่ ท่านก็เล่าให้ฟังถึงว่าการเผยแผ่ธรรมในยุคสมัยนี้ไม่ใช่ง่าย นะเจเนเรชันหนึ่งหรือยุคหนึ่ง ยุคหลวงพ่อก็อาจจะ ได้คนรุ่นหลวงพ่อนะแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิธีคิดมีอะไรแบบเขาอะนะก็ได้ฟัง นะวันนี้เล็กๆน้อยๆก่อนเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้หาเรื่องมาพูด วันนี้ได้ไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ นะวัน ฉลองอายุวัฒนะพระครูอาลี ที่วัด หนองโมงบุรพารามอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เป็นประจำทุกปี ที่ พระเจ้าพระสงฆ์ไปทำสามีจิกรรม นะ ประเพณีนี้ก็ มีมานานแล้วนะก็คือก่อนเข้าพรรษา พระภิกษุ ในที่ต่างๆก่อนที่จะจำพรรษาก็จะมีการตระเตรียม ปัดกวาดเสนาสนะซ่อมแซมเสนาสนะอะไรที่ เป็นปริโภคก็จะพยายามจัดเตรียมไว้ก่อนเข้าพรรษาให้เรียบร้อย แล้วก็ เวลาเข้าพรรษาก็จะได้ไม่ลำบากแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ มีการไปทำสามีจิกรรมไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ บางที คนก็อาจจะไปไหว้ พระธาตุ ที่บรรจุพระสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็น อะไรล่ะ เป็นนิมิตหมายดีในการที่จะประกอบกุศลนะสมัยก่อนถ้าแถวอีสานก็จะมีพระธาตุพนมนะครูบาอาจารย์ก่อนที่จะ ออกปฏิบัติก็อาจจะเดินทางไป พระธาตุพนมไปกราบไหว้นึกถึงพุทธคุณนึกถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้า แล้วก็ อธิษฐานธุดงค์บ้าง อธิษฐานที่จะทำความเพียรอธิษฐานที่จะฝึกหัดปฏิบัตินะขอ ชัยชนะของพระพุทธเจ้าเป็นกำลังใจที่จะต่อสู้กับกิเลสนะขึ้นชื่อว่าสงคราม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสงครามที่จะต้องต่อสู้กับกิเลสแล้วชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือชัยชนะที่เกิดจากการชนะกิเลสนะเช่นพระอริยเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นก่อนเข้าพรรษา นะพระภิกษุจึงมีการจัดเตรียม ที่จะเข้าพรรษา ในพระวินัยนะพูดถึงเรื่องการเข้าพรรษาเนี่ยในพระวินัยเนี่ยก็จะมีวินัยข้อหนึ่งก็คือการ สามารถทำ ผ้าจีวรผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยสิบห้าวันก่อนเข้าพรรษา และเวลาวันที่อธิษฐานใช้ก็คือวันเข้าพรรษาจึงสามารถอธิษฐานผ้าอาบน้ำฝนได้ ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยเป็นผ้าที่ใช้ในเวลาจำกัดก็คือใช้ในเวลาสี่เดือนก็คือถึงกลางเดือนสิบสอง ชื่อว่าสิ้นสุด วันของการใช้ผ้าอาบน้ำฝนเพราะฉะนั้นช่วงเขตนี้เป็นช่วงเขตผ้าอาบน้ำฝน พุทธบริษัททั้งหลายก็จะพยายามถวายผ้าอาบน้ำฝน ถูกการถูกเวลาก็คือเวลาประมาณนี้แต่เนื่องจากยุคนี้สมัยนี้พระอาจจะนิยม อาบน้ำ ใน ห้องน้ำใช่ไหม ก็เลยไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ผ้าอาบน้ำฝนแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีการอาบน้ำ ฝน นะฝนแท้ๆเนี่ยนะ บางทีครูบาอาจารย์สาย หลวงปู่มั่นท่านก็บอกว่าเป็นยานะนะได้อาบน้ำฝนบางคนก็กลัวป่วย บางคนก็ว่าเป็นยานะเราได้ไป อาบน้ำแล้วก่อนที่ไม่อยากให้เจ็บป่วยเราก็มาล้างน้ำธรรมดาที่เราเคยชินนะการได้สัมผัสกับธรรมชาติ นะ อย่าง โรคโควิดเนี่ย นะ มันเป็นโรค เนื่องจากว่ายุคสมัยนี้นี่มันคน กินหรูอยู่สบายมากนะก็เลยภูมิต้านทาน ลดน้อยลง กินมาก เล่นมากนะจิตใจเป็นบาปเป็นอกุศลมาก นะก็เลยเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นวิธีคิดแบบเชิงพระนะ การที่เรามีโควิดเนี่ย มันเป็นการหยุดโลก ให้มันหมุนช้าลง โลกคือยังไงโลกที่หมุนไปตามกระแสกิเลสกระแสทุนนิยม ไม่เคยคิดว่าธุรกิจจะต้องมาล่มจมโรงงานจะมาปิดหรือประเทศชาติบ้านเมืองไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะ คิดแต่ด้านดีคือด้านรุ่งเรือง ร่ำรวย ไม่เจ็บไม่ป่วยทุกคนอยู่สุขสบายกันพอมาเจอ วิกฤตการณ์โควิด นะไปไหนก็ระแวงกัน มีการกักตัวมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะถ้าในแง่ความคิดของพระนะนะการที่เราห่างเหินธรรมชาติมาก นะ กินหรูอยู่สบาย นะ มากก็เป็นเหตุให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราอ่อนแอลงโรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียนง่าย อันนี้ก็คือส่วนร่างกายนะหัดอยู่กับธรรมชาติมากๆนะอยู่กับดินน้ำไฟลม กินอาหารที่ ปลอดภัยไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายอันนี้ก็น่าจะช่วยได้อาจนะลองฟังนะให้แง่คิดเฉยๆนะอาจจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ส่วนด้านจิตใจเมื่อในถึงการแห่งยุคโควิดหรือโรคระบาด นั้น สิ่งที่ควรทำก็คือความไม่ประมาท ก็คือการเจริญกุศล ให้เกิดขึ้น ยิ่งต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาหมั่นยังจิตให้เป็นกุศล ยิ่ง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนยิ่งทุกข์มาเบียดเบียนนะ ก็ยิ่งต้องเจริญกุศลยิ่งต้องทำคุณงามความดี วันนี้ไปวิเคราะห์ไง วิเคราะห์วิถีชีวิต ครอบครัวนะ เห็นครอบครัวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตั้งอยู่ในศีลในธรรมกันใช่ไหม สามีภรรยาก็ไม่สมัครสมานสามัคคีกัน ไม่ทนุบำรุงซึ่งกันและกันไม่ให้กำลังจิตกำลังใจกันกันนะผัวกินเหล้าประชดชีวิตตายนะโยมมาเล่าสู่ฟัง เมื่อเรื่องเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะถ้าเป็นพระนะพระก็ คิดว่าโอ้ยนะ ภรรยาลูกนะ ก็ไม่รู้จักทำหน้าที่แห่งตนเองนะ บางทีการเบียดเบียนของเราเป็นการเบียดเบียนเขาทางอ้อม ก็คือการที่เราไม่ประพฤติชอบ นะในฐานะ ลูกในฐานะภรรยาต่างๆก็เป็นเหตุให้อีกคนคนหนึ่งเนี่ยช้ำอกช้ำใจ ตาย นะส่วนผู้ที่ช้ำใจ ก็ไม่ควรคิดง่ายๆกับ กับไอ้เรื่องอย่างนี้ อย่างที่อาตมาเล่า คลิปที่แล้วเรื่องนางสามาวดีให้ฟัง นางสามาวดีอ่ะ นะถึงจะถูกไฟคลอกตาย นะแต่นางก็คิดเป็นกุศล และยังสอนพรรคพวกบริวารให้เจริญเมตตาได้ อันนี้เป็นความคิดของสัตบุรุษเป็นความคิดของบัณฑิต นะ เพราะฉะนั้น ถ้าบัณฑิตทั้งหลายนะถึงจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะภัยคือ เศรษฐกิจนะภัยคือการพลัดพรากอย่างไรก็ไม่ควรทิ้งศีลทิ้งธรรม นะก็คือทิ้งคุณงามความดี การรักษาจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำคัญจะเสียอะไรก็ไม่ควรเสียจิต ไม่ควรที่จะให้จิตไป ตกอยู่ในอำนาจแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจ ตกไปสู่อำนาจแห่งความโลภโกรธหลงอะไรมากมายนะควรรักษาจิตทนุถนอมจิตนะบุคคลที่ เป็นบัณฑิตเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับจิตมาก นะเพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องการฝึกจิตเนี่ยจะมีค่ามาก สำหรับ สัตบุรุษ นะสำหรับบุคคล ที่อยากฝึกจิต นะจิตเนี่ยเป็นตัวสำคัญถ้าเราจิตดีนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงอะไรก็จะตามมา แต่ถ้าเราจิตไม่ดีเราก็เข้าสู่ความเป็นคนบ้า คนเสียสติ นะคนไม่ดีนะชาตินี้ก็ไม่ดีชาติหน้าก็ลำบากเพราะฉะนั้น ใน ยุคแห่งโควิดอาตมาก็ ในฐานะพระสงฆ์ก็อยากให้ชาวพุทธทุกคนนะ เรามีพระศาสนาที่ดี เรามีพระศาสดาที่ประเสริฐมีคำสอนที่ประเสริฐนะเราไปใช้นะ ใช้แก้ปัญหาไม่ต้องไปแก้ที่อื่นหรอกโยมแก้ที่ตนเอง เอาธรรมนั่นแหละไปใช้ไปพุทธปฏิบัติ นะและขอเป็นกำลังจิตกำลังใจด้วยคนที่เศร้า นะอย่าไป อย่าไปจม เราต้องเข้าใจว่าชีวิตเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่มีอะไรที่ ยั่งยืนสม่ำเสมอแน่นอน มีความเปลี่ยนแปลงบุคคลใดที่รู้ความเปลี่ยนแปลงปรับตัวรู้จักที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นๆได้ นะเช่น อัตภาพเราเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย นะจากที่เคยเป็นหนุ่มสาวเดินไปมาคล่องแคล่วนะกลายเป็นคนหูตึง กลายเป็นคนตาบอดนะกลายเป็นคนโง่ ที่จำอะไรก็ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม นะทุกอย่างสรรพสิ่งทั้งหลายมีความเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเราต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ นะแต่วิธี ที่นั้นที่ดีก็ควรเอาศีลเอาธรรมเป็นเครื่อง ยึดเป็นเครื่อง ผูกใจให้อยู่ นะ วันนี้ก็รู้สึกแต่ว่าคน เราก็ รักชีวิตเนาะทุกคนไม่อยากติดโควิด รักชีวิตกันพระก็กลัวพอพระโยมก็กลัวพอโยม นะก็ไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยคิดด้านศีลด้านธรรมนะอาตมาถึงบอกว่าถ้าเราตายในขณะที่กลัวนะเราไม่ได้ไปดีหรอกนะ แต่ถ้าเราตายในขณะที่มีศีลมีธรรมนะเราจะได้ไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้น ให้ใช้สติ ให้ใช้ปัญญานะถึงเราจะเกิดภัยคือ ทรัพย์สินเสียเงินทองเสียหายหรืออะไรต่างๆนะก็ให้รักษาใจ รักษาสติใช้ปัญญาตั้งต้นใหม่ นะอันนี้ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจนะ นะวันนี้ไปเห็น กิจกรรมสามีกิจกรรมเอาพูดถึงเรื่องเข้าพรรษา การเข้าพรรษาเนี่ยเป็นประเพณี นะที่ชาวพุทธทำมานาน นะเพราะฉะนั้นอยากฝาก ให้ชาวพุทธ ที่จะมีการขัดเกลาตัวเอง อยู่เรื่อยๆนะก็ควรที่จะ ไม่ทิ้งนะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งข้อฝึกหัดข้อประพฤติปฏิบัติของตนเอง นะ อย่างการเจริญเมตตาเหมือนนางสามาวดี นะที่จะมาเล่าให้ฟังว่านางสามาวดีเป็นผู้ที่เยี่ยมด้าน การเจริญเมตตา นะ เราต้องเริ่มหัดเริ่มคิดอย่างท่าน นะเราก็พยายามที่จะวางใจอย่างท่านนะเราก็จะได้เป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นเมตตาเช่นสมาทานไม่โกรธเลยตลอดสามเดือนเนี่ยเป็นเยี่ยมมากเลยนะ นะเยี่ยมในความหมายของสัตบุรุษเยี่ยมในไหนความหมายของพระเนี่ยคือฝึกหัดตนเองได้นะ พระโสดาบันเนี่ยมีคุณธรรมยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าจักรพรรดิอีก จักรพรรดิจะครองโลกได้นะ แต่ไม่สามารถครองใจตัวเองได้ยังถูกกิเลสตัณหาครอบงำจิตอยู่ได้แต่ พระโสดาบันเนี่ยนะเอาชนะกิเลสได้บางส่วนก็ถือว่าเป็นผู้เยี่ยม กว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระราชาผู้ปกครองโลกได้ เพราะนั้นต้องให้ความสำคัญกับการฝึกหัดตนเองเข้าไปเพราะฉะนั้นเข้าพรรษา กรรมฐานที่ควรทำอย่างหนึ่งก็คือหัดเจริญเมตตาภาวนา การเป็นผู้ไม่โกรธไม่อาฆาต เครียดแค้นชิงชัง รู้สึกว่าคนไทยสมัยนี้โกรธมากเลยนะ อย่าอย่าก็ด่าอย่าก็ด่านะ หรือมันสถานที่ช่องมันด่าเยอะก็ไม่รู้นะ นะแต่ให้รู้ว่าด่าการด่านั้นมันเป็นพรุสวาจา นะเป็นพรุสวาจา เป็น วาเป็นคำหยาบคำหยาบนั้นมันเกิดจากบาปเกิดอกุศลเมื่อเราสั่งสมบ่อยๆจิตใจเราก็จะไปสู่อบายได้นะเพราะฉะนั้นการด่าการว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องดี เราต้อง วิรัตงดเว้น นะไม่ควรกล่าวคำหยาบคายคำด่า นะถ้ามันได้ประโยชน์มันก็ดีส่วนมากมันไม่ค่อยได้ประโยชน์หรอกนะถ้าคิดแบบสัตบุรุษไม่ได้ประโยชน์เลยประโยชน์ตนก็ไม่ได้ประโยชน์คนอื่นก็ไม่ได้ เพราะนั้นการเจริญเมตตาการเป็นคนใจกว้างการที่เป็นคนคิดไกลๆนะอย่าไปคนคิดใกล้ นะคิดมากๆอย่าเป็นคนคิดน้อยอย่างเนี้ยหัดคนใจกว้างขวาง นะเหมือนดังแผ่นดินอย่างเนี้ย แผ่นดินนั้นนะไม่เคยโกรธนะใครจะไปบูชาก็ไม่เคยยินดี ใครจะขี้จะเยี่ยวใส่ก็ไม่เคยโกรธไฟก็เหมือนกัน ใครจะด่าว่าก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรก็ร้อนเหมือนเดิม นะใครจะขี้จะเยี่ยวใส่ก็ร้อนเหมือนเดิมไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นจงทำใจให้เหมือน กับดินน้ำลมไฟ ทำใจให้เหมือนกับผ้าขี้ริ้วทำใจให้กว้าง นะ แล้วก็แผ่เมตตาจิต หวังดีปรารถนาดีให้แก่เพื่อนมนุษย์นะโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดภัยคือโควิด ใช่ไหม รู้สึกว่าคนจะเห็นแก่ตัวใช่ไหม อ๋อใครก็ไม่อยากกลัวตาย เห็นไอ้พวกหนึ่งมันบ่น ไล่เขามันหมูมันหมาไปอยู่กลางทุ่งนา อย่างกับเขาไม่ใช่คนบ้านนั้น มียายมาจากกรุงเทพใช่ไหมยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนอนอยู่ทุ่งนา ขนาดยายนะก็กลัวกันเหลือเกิน นะยิ่งบ้านนอกยิ่งจริงๆบ้านนอกนะปลอดภัยนะแต่คนนะมันกลัวมากนะจนเป็นเหตุให้เราขาดเมตตาจิตนะ เพราะฉะนั้นเราก็ อยู่ด้วยเมตตาจิต โดยเฉพาะในช่วงอย่างนี้ยิ่งต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะไม่ใช่แผ่แต่ใจอย่างเดียวนะก็ช่วยเหลือทางกายทางวาจาขาดตกบกพร่องช่วยเหลือเป็นกำลังจิตกำลังใจบางคนเขาก็ป่วยใจก็ไม่ดีก็ให้กำลังจิตกำลังใจไปบางทีก็อาจขาดจตุปัจจัยสี่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนี่ก็เป็นการเจริญเมตตาทาง กายกรรมวจีกรรม ต่างๆโลกมันจะอยู่สงบนะ โลโกปถัมมิกาเมตตาเนี่ยโลกนี้ไม่ได้อยู่ได้ ด้วยมีอาวุธ นะสะสมอาวุธแล้วมาแข่งกัน แต่โลกอยู่ได้ด้วยเมตตาจิต เชื่อไหม นะลองคิดให้ดีนะว่าโลกนี้ไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาวุธนะไม่ใช่ว่ามีอาวุธดีๆแล้วเราจะปลอดภัยนะไม่ใช่ เราไม่เคยปลอดภัยว่ามีไอ้ทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ย นะบางทีพวกทหารตำรวจนะสำคัญผิดตัวเองเฉยๆนะว่าตัวเองเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองนะจริงๆไม่ใช่สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองจริงๆคือเมตตาจิต นะคือจิตที่ไม่ประทุษร้าย ทั้งจากเขาและจากเราเราเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนใคร นะเขาไม่มีเวรไม่มีภัยมีแต่พี่แต่น้องกันทั่วโลก นะ โลกก็อยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นเมตตาจิตนะ นะมีแต่ใน พุทธศาสนานะเขาจะสอนสอนให้เจริญเมตตา นะเราเป็นชาวพุทธเสียเปล่าเราก็ ไม่ใช่โกรธแค้นชิงชังกันอะไรนักหนานะ เรื่องบางเรื่อง ไร้สาระด้วยซ้ำถ้าคิดไกลๆ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยเมตตาจิตหัดเจริญเมตตาจิตเพราะเมตตานี่แหละจะคุ้มครองเรา ไม่ใช่ว่าเราไปคุ้มครองเขานะจะคุ้มครองเราให้อยู่รอดปลอดภัย ประเทศไทยอยู่ได้ก็จะอยู่ได้ด้วยอะไรด้วยเมตตาไม่ใช่อยู่ได้ด้วยอาฆาตพยาบาทโทสะ เพราะฉะนั้นเมตตาเนี่ย เป็นธรรมคุ้มครองโลกให้โลกอยู่เย็นเป็นสุขเพราะนั้นเรามามาจะหัดเจริญเมตตากัน พัฒนาเมตตาจากเมตตาธรรมดา เป็นเมตตาที่เป็นมหคตะเป็นเมตตาที่มีกำลังสูงขึ้น แล้วเราจะมีข่วงอยู่ ชีวิตคนทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเป้าหมายหรอกนะ หาค้ามาค้าขายไปวันๆกินไปวันๆหาตังค์ใช้ไปวันๆนอนนอนนั่งนั่งคอยวันตาย นะไปเจอ ไอ้ ลาย เพื่อนพามาเขียนคอยวันตายเขาพาไป เมตตานะคอยถ้าเราอยู่เพื่อภาวนาชีวิตเราจะมีค่า แต่ถ้าเราอยู่เพื่อลาภเพื่อทรัพย์นะไม่ได้อะไรมากหรอก นะ คนบางคนอาจจะทั้งชีวิต หาทรัพย์ได้แค่นี้นิดๆหน่อยๆได้เกียรติยศชื่อเสียงนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตายไปไม่มีประโยชน์ สิ่งที่ควรวางใจก็คือว่าเราเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญคุณงามความดี โดยเฉพาะเมตตาจิตนะหัดเป็นคนไม่โกรธ นะพยายามที่จะเป็นคนไม่โกรธ หาอุบายที่จะระงับความโกรธซึ่งเป็นเหมือน อ่า แผลติดเชื้อนะ มันมีคำ ที่เกี่ยวกับเมตตาอย่างหนึ่งก็คือคำว่าพยาบาท พยาบาทเนี่ยมันแปลว่า อาอาฆาตมาตร้ายนะมันเหมือนกับอะไรเหมือนกับการที่เราเป็นแผลแล้วมันติดเชื้อ มันรักษายาก นะเพราะอะไรเพราะเราไปสั่งสมความโกรธโกรธบ่อยๆโกรธซ้ำๆซักๆมันก็จะเป็นพยาบาท นะเป็นแผล ในจิตในใจ เพราะฉะนั้น แผลในจิตในใจของเราเนี่ย ต้องละได้ด้วยเมตตา เมตตาอย่างที่จะมาสรุปอีกทีนะเมตตาการ หัดเป็นคนใจกว้างรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ หัดเป็นคนที่หวังดีปรารถนาดีแม้แก่ศัตรู แม้แก่บุคคลผู้มีเวร นะต่อเราต่อญาติของเรา